ต่อไปนะครับเป็นคนที่เกิดวันเสาร์นะครับแน่นอนครับต้องบูชาพระประจำวันเกิดวันเสาร์นะครับรวมถึงครับพระอ่าพระที่มี ลักษณะที่มีหน้าปกทั้งหลายเนี่ยได้หมดครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำตัววันเสาร์นะครับได้แก่ กษัตริย์นะครับที่เป็นพระเจ้าตากพระนารายณ์นะครับองค์พระนเรศวรนะครับแล้วก็พระที่อยู่ทางจังหวัดอยุธยาทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงครับ หลวงปู่ทวดก็ได้นะครับและที่สำคัญครับคนวันเสาร์เนี่ยสามารถบูชาเทพเจ้าทางจีนนี่ดีมากครับเทพเจ้ากวนอูนะครับเทพเจ้าไฉสิงเอียะนะครับก็ถือว่าถูกโฉลกกับคนวันเสาร์นะครับและนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคนวันเสาร์นะครับหลากหลายมากๆเลยนะครับอ้อลืมเลยฮะองค์พญานาคนะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในในคนวันเสาร์เช่นเดียวกันนะครับคนวันเสาร์นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากครับและท้ายนี้ครับก็คือการทำบุญเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับคนวันเสาร์เขาบอกว่าอันดับแรกเลยไปถวายสังฆทานในวันเสาร์นะครับทำบุญก็ต้องทำวันเกิดตัวเองนะและที่สำคัญครับทำบุญในการ บริจาคที่ดินนะครับร่วมซื้อที่ดินถวายวัดนะครับชำระหนี้สงฆ์สร้างห้องน้ำสร้างสุขาสร้างกุฏิสร้างวัดอะไรแบบนี้ถือว่าถูกดวงดีกับคนวันเสาร์ครับและที่สำคัญครับคนวันเสาร์เนี่ยขาดไม่ได้เลยครับให้ทำบุญกับคนคนพิการคนยากไร้นะครับคนจรหมอนหมิ่นคนไม่มีจะกินนะครับคนจนทั้งหลายคนที่ต่ำกว่าเรานะครับถ้าคนวันเสาร์ได้ทำบุญตรงนี้เนี่ยจะส่งผลให้คนวันเสาร์มีความสุขมีความเจริญมีความรุ่งเรืองครับ